โอเค วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอาคมจันนาม ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการตรวจประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ด้วยความยินดียิ่ง สถานศึกษารางวัลพระราชทาน คือเกียรติประวัติแห่งความภาคภูมิใจ ของบุคลากร และนักเรียนนักศึกษา ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ เคยได้รับเกียรติประวัติแห่งความภาคภูมิใจนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินงานให้สมกับเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานอย่างต่อเนื่อง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ได้ถึงวาระที่จะเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้อีกครั้ง โดยมีผลงานที่ภาคภูมิใจทั้งหกด้านบางส่วน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ และบุคลิกภาพที่ดี ผลการดำเนินงานทำให้นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้อย่างมั่นใจ และพัฒนาสังคมได้อย่างภาคภูมิ ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแหล่งเรียนรู้และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการวัดผลที่ได้มาตรฐาน จัดให้มีการส่งเสริมให้สร้างนวัตกรรม และงานวิจัยอย่างเต็มรูปแบบ ผลการดำเนินงานทำให้นักเรียนนักศึกษา จบการศึกษาตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ และการวิจัย สามารถพัฒนาผลงานได้อย่างสร้างสรรค์ ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ ได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารการจัดการอย่างเต็มรูปแบบ มีการบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ และจัดสภาพแวดล้อมให้สมกับเป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ นำทรัพยากรมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานทำให้วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มีทรัพยากรและงบประมาณที่เพียงพอ ที่สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างดียิ่ง บุคลากรได้รับสวัสดิการที่ดี ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ได้ร่วมมือกับชุมชน ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ศาสนา และวัฒนธรรม มีการกำหนดเป้าหมายของการจัดการศึกษา และสนับสนุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยได้นำความรู้และทักษะวิชาชีพ บริการชุมชนอยู่เสมอ ผลการดำเนินงานทำให้นักเรียนนักศึกษามีคุณธรรม และทักษะวิชาชีพที่เป็นเลิศ เป็นที่ต้องการของชุมชนและสังคม ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารบุคลากร ผู้บริหารวิทยาลัยเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ มีความรู้ความสามารถในการบริหารงาน ใช้หลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ประกอบกับบุคลากรที่มีทักษะใฝ่เรียนรู้ มีทักษะการสอนที่เป็นเลิศ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาและสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทุกฝ่าย ส่งผลให้ผู้อำนวยการวิทยาลัยได้รับรางวัล ผู้บริหารดีสีอาชีวศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผู้บริหารทุกคนได้รับรางวัล ผู้บริหารดีเด่น บุคลากรทุกระดับ ตระหนักในภาระหน้าที่ มีความมุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ด้านที่ หก ความดีเด่นของสถานศึกษา มีความมุ่งมั่น ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ ทำให้วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ได้รับรางวัล อันเกิดจากการจัดการเรียนการสอนอย่างมากมาย ยิ่งไปกว่านั้น วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และนักเรียนรางวัลพระราชทาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ จากผลงานและรางวัลที่ได้รับ ผนวกกับจำนวนนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา และมีงานทำสูงกว่าร้อยละแปดสิบ ย่อมประจักษ์ถึงความดีเด่นของสถานศึกษาอย่างชัดเจน และนี่คือผลงานบางส่วนที่วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ได้ทุ่มเททุกศักยภาพ เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ คู่ควรกับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ที่ยืนหยัดเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมตลอดไป